สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อย
ชื่อโน่ครับ โน่ภูหลวงทองประเสริฐครับ
รับบท
รับบทเป็นบีบอม
เทอร์โบครับชนกชนบุญมานะวงศ์รับบทเป็นเจครับผม
ก้าวหน้าครับรับบทเป็นซองครับ
วินเนอร์นะครับ รับบทเป็นอุลต้าครับ
แดนนะครับรับบทเป็นยูครับ
อ่ะ character ของแต่ละคนเป็นยังไงคะเรื่องนี้
เอา character ของผมก่อนนะ
ใช่
เป็นคนแบบสุขุมนะครับ หน้าตาดีน่ารักใจเย็น ที่พูดมานี่คือผิดหมดเลย
อันนั้นของผมอันนั้นของผม
ผมพูดถึงคนที่อยู่ข้างๆผมอยู่
เอ้ยเอ้ยเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด
ใช่เขาเป็นคนแบบใจเย็นเนี่ยครับเขาเป็นคนดึงสติคนอะไรอย่างเงี้ย
เขาถาม character ตัวเอง
เขา
กระลอกกระลอย
เขาถามพี่ อันนั้นของผม
อ่ะเราก็สลับบอกของพี่
ใช่
อ่า
สำหรับของ character ของพี่แดนนะครับ หรือว่ายูก็จะเป็นคนที่ใจร้อนมาก ผมต้องเป็นคนห้ามตลอดครับเขาจะเป็นคนแบบใจร้อนห่ามๆแบบทำอะไรไม่ค่อยคิดอะครับ
ไม่ได้ด่า
ไม่ได้ด่าพี่ ได้ครับ
ของผมเหรออ่ะบอกมา
ครับ
บอกเลย
ครับ บีบอมนะครับ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง เป็นคนรักอิสระครับ แต่ว่าจริงจังกับความรักมาก แล้วก็เก่งทุกอย่าง ร้องเต้นเออไม่เต้นสิ <laughs> กีตาร์เรียนก็เก่ง ดนตรีก็เก่ง เตะบอลก็เก่งครับ มีอะไรอีก
น่าจะหมดแล้ว
ครับ
หมด
พอแล้วเก่งพอแล้วฮะครับเจนะครับจะเป็นคนนิ่งๆครับ ไม่ค่อยพูด เป็นหัวหน้าวง แล้วก็เป็นคนพูดน้อยคิดเยอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็น perfectionist อะเป็นแบบเก่งทุกอย่าง แล้วก็ต้องเนียบทุกอย่าง เป๊ะๆทุกอย่างฮะ
ส่วนซองซองจะเป็นคนที่ตลกแล้วก็ร่าเริงสดใสครับซนมากๆก็คอยแกล้งคอยยุ่งคนอื่นไปเรื่อยครับ
ตัวจริงตลกไหม
เป็นคนเท่จริงเป็นคนเท่แล้วก็จริงๆตรงข้ามมากเลยเพราะว่าเป็นคนหล่อเท่ไง
เอ้ยเลยท่อเลยท่อ
อ่ะแล้วอย่างนี้เรามีทั้งเล่นกีฬาแล้วก็ดนตรีใครทำอะไรกันบ้างคะเรื่องนี้
ครับ
เราสองคนเล่นกีฬาเนาะ
ก็สำหรับในเรื่องนี้อุลต้ากับยู
ครับ
ก็จะเป็นคู่หูกันครับ เป็นคู่หูด้านกีฬา เล่นก็เล่นตำแหน่งเดียวกันยืนคู่กันตลอดก็ไปไหนไปด้วยกันตลอด
ขี่หลังขี่คอกันไป
ใช่ครับก็คือถ้าซ้อนคอกันได้ก็ซ้อนแล้วครับ
อยากให้สังเกตเบอร์เสื้อข้างหลังด้วยนะครับ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยรายละเอียด
ใส่ตัวเดียวกันหรือเปล่า
เมื่อเช้าไงเอาพี่ไปใส่ทำไม
ไหนยังไงแฉสิ
แฉอะไรแฉวินเหรอ
เออเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อเช้าคืออะไร
ไม่ใช่เมื่อเช้าแค่แบบใส่เสื้อสลับกันเท่านั้นเอง
ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ขโมยเสื้อพี่เขามาใส่
มันคือความเคยชินหรือเปล่า
เออเสื้อตัวเดียวกันหรือเปล่า
เอ้ย
แต่โวยวายใหญ่เลยนะ เล็กไป
ผมเอามาใส่แล้วก็เอ๊ะทำไมมันตัวเล็กลง
กำใหญ่ขึ้นกำใหญ่ขึ้น
เพิ่ม
ครับ
สามคนล่ะ
ครับ
ส่วนพวกเราสามคนก็เป็นนักดนตรีครับ
ครับ
ไม่
ใส่ชุดนักบอล
อ๋อเราเตะบอลได้เรา
จริงๆอ่ะโน่เป็นแบบ intersex
คือ
คือเหมาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
สับคณิตศาสตร์
ทำได้ทุกอย่าง
สับคณิตศาสตร์ใหม่แล้วเฮ้ย
ครับ
ก็
เจครับเป็น
ไม่ใช่
ตัวเองก่อน
เอาตัวเองก่อน
อ๋อโน่เล่นทั้งกีฬาแล้วก็ดนตรีด้วยครับ แต่ไม่เก่งสักอย่างหรอก
ไม่ถึงบีบอม
ก็บีบอมมาแหละโอเค
ครับ ส่วนเจนะครับจะเป็น
เราสองคนเป็น
เราสองคนจะเป็นนักดนตรีครับ จะเล่นวงกัน แล้วก็ จะเจอ่ะจะหนักไปทางเรียนเก่ง เป็น เรียนแบบ เก่งอ่ะทุกคนอยากให้แบก ทุกคนอยากให้ติวให้ แต่เราก็จะแบบมีทรงของเราหน่อยเพราะเราน้อยใจแอบน้อยใจเราก็ไม่บอก
กัก
ครับแต่เราก็ยังเปิดเผยอะไรไม่ได้ส่วนซอง
ซองก็เล่นคีย์บอร์ดครับเป็นคนซนๆแล้วก็กวนๆไปเรื่อย
เรียนได้ไหมฮะ
โอ้ยเราเรียน
โอ้ย
จริงเราก็เรียนเก่งแหละแต่เราก็แบบอยากแกล้งเขาอะไร
ให้ทุกคนรอติดตาม
อ่ะไหนๆวันนี้ก็มีการแข่งขันกีฬากันสองทีมใช่ไหม
ครับ
ทีมเราอ่ะมีอะไรเด่นกว่าเขา สักหน่อยสิโชว์หน่อยขิงเขาหน่อย
เขาบอกว่าอะไรนะ
คุณแข่งด้วยเหรออะไร
ก็อย่างแรกก็ รูปร่างหน้าตาครับ ทั้งสูงทั้งใหญ่
ตัวใหญ่
อ๋อตัว
ทั้งแค่ส่วนสูงกับ ความหล่อเหลาก็กินขาดแล้วครับฝั่งวิศวะสู้พวกผมไม่ได้ครับไม่ต้องพูดถึง skill การเล่นฟุตบอลเลยครับ แบบเทียบเรา3คนไม่ติดเลยครับในสนาม
วินเนอร์แบกฮะ
ครับ
แต่วินเนอร์กับจอมได้ตีกันทุกวัน เล่นอะไรเนี่ย
เอาเมาส์หน่อยฮะวินเนอร์กับจอมนี่คือสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันมาที่คณะอุ้ยแล้วเขาตีกันทุกวันจริงๆฮะสองคนนี้
ไม่เข้าใจตีกันเลย
สนุกแต่น่ารักครับ น่ารัก
เพิ่งรู้ว่าเรียนด้วยกัน
ถามเขาก่อน
โอ้นานแล้วพี่
เอ้า
เอ๊ะถ่ายกันมากี่เดือนแล้วมากัน
สี่
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ครับ
ผลงานให้แฟนๆติดตามหน่อย
ครับ
ครับก็ฝากนิติแมนแฟนวิศวะด้วยครับแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆครับ ผู้กำกับทีมงานก็เหนื่อยมากๆกับเรื่องนี้ครับ
แฟนๆจะติดตามข่าวสารพวกเราแต่ละคนได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็ ig plant.n นะครับ plant.n ครับ
.entertainment ครับ
ครับ plant.n plant.n
อ๋อเหรอ
plant.n นะครับ แล้วก็สามารถติดตามอัปเดตผลงานของเราได้ที่ IG ของพวกเรา
ทั้งห้า
ทั้ง 5 คนครับ ก็ IG พี่ก้าวก็ก้าวหน้า ของโบก็เทอร์โบทีบีครับ ของพี่โน่
โนภูหลวงครับ
ครับ
ของผมวิน_นี่2ครับ
ของผมชายแดน 14 ครับ
ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี
เร็วๆนี้
ใช่ เดี๋ยวเร็วนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ พวกเราก็จะมีงานแถลงข่าว เปิดตัวซีรีส์ของเรานะครับ ประมาณกลางเดือน
ครับ
กลางเดือนมีนาคม
ยังไง อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ
รอ ติดตามพวก
ครับ
คนด้วยนะครับ
ครับ
มาด้วยนะ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ